สวัสดีค่ะ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้มอบหมายให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรในส่วนภูมิภาคดำเนินการสำรวจข้อมูลต้นทุนการผลิตสินค้าเกษตรในระดับพื้นที่ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 5 มีพื้นที่รับผิดชอบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 1 ประกอบด้วยจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดสุรินทร์ และได้ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลต้นทุนการผลิตสินค้าเกษตร 3 สินค้า ได้แก่ 1 น้ำนมดิบ ซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญยิ่งในการช่วยให้ภาครัฐและผู้ที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมน้ำนมโค และผลิตภัณฑ์นมสามารถตัดสินใจในการกำหนดนโยบาย มาตรการต่างๆ รวมทั้งการดำเนินการใดๆ ที่เกี่ยวข้องได้อย่างถูกต้องมีประสิทธิภาพ และสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ที่จะส่งผลกระทบ 2 ต้นทุนการผลิตปาล์มน้ำมัน และ 3 ต้นทุนการผลิตมันสำปะหลัง เป็นข้อมูลที่มีความสำคัญ โดยในส่วนของเกษตรกรผู้ผลิตจะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจที่จะเพิ่มหรือลดพื้นที่การผลิต หรือปรับเปลี่ยนไปผลิตสินค้าอื่นที่คาดว่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่า ในด้านของภาคเอกชนทั้งพ่อค้าผู้รวบรวมในแต่ละระดับผู้แปรรูปผลผลิตจะใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนและตัดสินใจในการดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้อง ในขณะที่นักวิชาการภาครัฐผู้จัดทำทางเลือกนโยบายมาตรการ และแผนการพัฒนาการผลิตจะใช้ข้อมูลต้นทุนและผลตอบแทนการผลิต เพื่อกำหนดเป้าหมายการผลิต และการแก้ไขปัญหาทางด้านการผลิตและราคา เพื่อเสนอผู้บริหารทั้งในระดับกระทรวงและระดับประเทศในการตัดสินใจในภาพรวม
ปลูกนี่เป็นจ้างเขาหรือว่ายังไงคะ
ปลูกตัวเองค่ะ
ปลูกตนเองปลูกกี่คน
สองสามคนนั่นแหละ
อืมประมาณกี่คนสองหรือสาม
สองสามสามคน
สามคนมา
10 ไร่ใช้พันธุ์มันกี่ต้นคะ
8,000 ต้น
ปีที่แล้วต้นละกี่บาท
เขาขายกันอยู่ที่ คือตามหมู่บ้านเนี่ยมันแค่70 ตังค์
จ้า